สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับ One Dish by The Foodbumps แต่วันนี้ไม่ได้มากับเบนนะคะ วันนี้มากับ Belle ค่ะ พอได้ไหมคะผมเผา เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าวันเนี้ยมาหมู่บ้านที่แบบ inspire ของ Beauty and the Beast ที่ Colmar ประเทศฝรั่งเศส ก็เลยแบบว่า costume เป็น Belle สักนิดนึง วันนี้เบนจะพาไป เอ้ยไม่ใช่ วันนี้เดี๋ยว Belle จะพาไป Christmas market นะคะ มาดูว่า One Dish ของเราใน Christmas market เนี่ยคืออะไร คือเบนนะพูดจริงๆ เวลามายุโรปแล้วถ้ามาช่วงหน้าหนาวอะถ้าไป Christmas market อะก็ต้องกินอย่างนี้เลย เนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่แบบว่ายังไงก็ต้องเป็น the must แต่ส่วนบรรยากาศและอื่นจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ไปค่ะ คือ Colmar มันอยู่ในแคว้นที่ชื่อว่าอัลซาสซึ่งอยู่ติดกับเยอรมนี ก็เลยจะมีความแบบเยอรมันเบาๆอยู่ที่นี่แบบ pretzel ใดๆ หรือแฮมหรือไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าดังอยู่ที่นี่เหมือนกัน แล้วก็ขนมปังที่ดังของที่นี่ช่วงนี้ก็คือเป็นขนมปังชื่อว่ามานาล่าค่ะ ก็เป็น brioche ที่หน้าตาเหมือนคน แล้วมาฝรั่งเศสอ่ะ ก็รู้สึกว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการกิน oyster คือ oyster ฝรั่งเศสนางแบบก็ขึ้นชื่ออยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเขากินแบบ simple มากเลยนะ คือมีแค่ตัว oyster อันนี้กับ เลมอนเท่านั้นเอง แล้วคือแบบความสดมันแบบ สดมากอะสดไม่ไหวแล้วอะคือ simple but the best อะ ฟิน นี่ค่ะ สิ่งที่เรามาใน Christmas Market และห้ามพลาดก็คือตัว ไอ้นี่ไวน์ร้อนเขาเรียกว่า vin chaud ในภาษาฝรั่งเศสนะคะ หรือว่าเรียกว่าmulled wine ในภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็น Glühwein ในภาษาเยอรมัน คือตัวไวน์ร้อนหรือ hot wine เนี่ยหรือ Glühwein หรือ mulled wine มีมาตั้งแต่สมัยโรมันเลยมาตั้งแต่แบบช่วงกรีกโรมันมีมานานมาก
Wow.
แรกๆอ่ะคือเขาใช้พวก spice ที่เป็นแบบพริกไทย saffron อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้หลังๆเขาใช้เป็นพวกน้ำส้ม ใช้ magnet ใช้ clove ใช้ cinnamon ก็คือจริงๆเป็นไวน์ที่แบบใช้กินตอนหน้าหนาว เพราะว่ามันช่วยให้เราอุ่นเพราะมี spice เยอะมาก แล้วแบบคือมันดีมาก แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้ลองไวน์แบบไวน์ร้อนแบบไวน์ขาวอ่ะ คือปังไม่ไหวแล้วอ่ะ ก็ขอยกให้เลยนะคะว่าเนี้ยคือ one dish ใน Christmas Market ที่ต้องดื่มค่ะ เชียร์ โอ้ยเบลอยู่ไม่ไหวแล้วค่ะ คือหนาวมาก ตอนนี้ดึกแล้ว แต่แบบบรรยากาศคือแบบดีงามมากเลย ดูดี Christmas Market ก็สุดท้าย One Dish ของเรานะคะ ถ้า Christmas Market มาแล้วก็อย่าลืมนะคะ mulled wine ค่ะ เด็ดที่สุด อันนี้อีกรอบหนึ่งเป็น mulled wine แบบไวน์ขาว ปังมากแบบหยุดกินไม่ได้จริงๆ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าเบนจะพาไป One Dish ที่ไหนนะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง
ติดตามพวกเราได้ใน IG และ YouTube The Foodbumps นะคะ